ความรักค่อนข้าง happy การสื่อสารวาจาที่ดีจะส่งเสน่ห์ คนโสดมีโอกาสจะมีคนใหม่ๆเข้ามาจะมีความสดใสออร่าราศีจับ เออ นะ มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจน โอกาสจะชัดเจนมีเลย หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเสน่ห์ของคุณจะเย้ายวนใจจนทำให้เขาต้อง take action อะไรบางสิ่งบางอย่าง ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้ happy ที่สุด มีโอกาสมีลูก มีโอกาสมีแต่งงงแต่งงานวางแผนหรือคุยกันเรื่องนี้ หรืออยู่ๆภายในสามวันในวันนี้เขาอาจจะพูดคุยเรื่องของงานแต่งเรื่องของอนาคตของเรา เออ ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ส่วนใครที่รอคอยการกลับมาหรืออะไรต่างๆ โอกาสกลับมามีนะ จากคำพูดและการสื่อสาร ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้คำพูดวาจาของคุณดีมาก อ่อนโยน อ่อนหวานนะ แล้วก็คำพูดคำจาของคุณมันชักจูงโน้มน้าวใจคนได้ ทำให้ภายในสามวันนี้ จะพูดจาพาทีอะไรกับใครมีโอกาสสมเร็จสมหวังดังใจปรารถนาจากวาจาที่ดีของคุณ เออนะ